มิติใหม่จริงๆอ่ะทุกคน แทงมากับแทงเฉย แล้วแย่งฟาร์ม <laughs> แย่งฟาร์มด้วย อ้อคาเมกนายไม่กัน คาเมกเห็นไหมเนี่ยคาเมก เต่า เต่าบอกจะฟาร์มอย่างเดียว เอ้ยเอ้ยเต่า โอ้แล้วมาเก็บด้วยมา โอ้ตีตั้งนานไม่ตายคาเมกมาทีเดียวตายเลย โอ้ย อารมณ์แบบอืมมันไส้ แย่งหิวซะหน่อยหนึ่ง มิติใหม่แห่งการโซโล่ไง แทงแทงเข้ามายืนคู่แทง รัดตั้งหน่อย ไม่ทันไหมเนี่ยไม่ทันเหรอ ไม่ได้ไม่ได้แอปโซมา สนใจแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายไหน ไปไหน ดูว่าแท้งอยู่กับแท้งจะชนะไหมนะ <laughs> มีใครเจอแบบนี้บ้างเนี่ยแต่มันก็ถึกอยู่นะถึกคู่ก็ถึกไง แต่ว่าถ้าเจอแบบป่าโหดๆอ่ะเออเราก็ไม่รอดอ่ะอย่างเช่นแอปโซเข้าเมื่อกี้ก็เกือบจะไม่รอดเหมือนกัน เราต้องฟาร์มก่อน ตีปั๊มเวล ถอยถอย ตายหรือยังน่ะ เออ ปื๊ดไปกินน้ำ โอ้โห โอ้โหโอ้ย เออ อุ้ยนิดนึงโอ้โหไม่ทัน เสียดายเลย ได้ไหม ได้ไหมเอ้ยเอ้ยโอ้ลาทิวลาทิว โอ้ยสวย เฮ้ยเห็นไหมแทงคู่กับแทงมิติใหม่ ด้านบนยังไม่ได้ป้อมยังไม่โดนแบบอันนี้หายเลย ด้านล่างปิดแล้วปิดจ็อบ ตีนี้ได้นะ เต่าเต่าตีนี้ มาไหมเนี่ย เต่าเขาจะมาไม่มาใช่ เต่า เต่า เต่าเป็นไรเนี่ย เต่าจะตายแล้วเต่ามาช่วยหน่อย เดี๋ยวเลือดก่อน เต่าเต่าเท้าเต่าถอยก่อน เฮ้ยเต่าแบบ มาก รออยู่นะโอเคต้องกดเลขห้องให้ทันนะอ่านกติกาต้องปักหมุดด้วย มาแล้ว เออโอ้โหแล้วก็แบบ พุ่งไป เออ แทงยืนคู่แทงเราไม่ขึ้นบนแล้วฮะ เราตีตรงนี้แหละดันเรื่อยๆ แต่จะตายแล้วนั่นน่ะ อุ้ยอุ้ยเกือบตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตามตามโอ้โหไวมาก มา กดมา กดมาสิ กดมา กดมา โอ้โหโอ้โห คือ กดแล้วกดอีก กดก่อนละกัน โอ้ โอ้ยจะตายแล้วโอ้ตายพอดี แต่พี่ก็อันนี้อยู่นะ แต่ไม่ได้ ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนน่าจะ คอมพังมั้งก็เลยไม่ได้ stream อาทิตย์ก่อนก็ stream อยู่นะหรือ หรืออันนี้จำไม่ได้แล้วตอนนี้ เออกดไปเลยเออนั่น ต้องอย่างนี้ เหลือสองนาทีสอง <laughs> จะสามก็ไม่สามมาสองเขาสิ หมดไหมอ่ะ เออไปเลยสามป้อม จะมาไหม หมายถึงเพื่อนเรานี่แหละจะมาไหม มาไหมอ่ะ มาหน่อยสิ รวมหน่อย รวมหน่อยระวังเอฟโซนะ แอปโซรอเข้าอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่โอ้นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว เออไป ไป มันตีไม่ได้ว่ะอุ้ยมันทำนี่เกาะ โอ้เสียเลย โอ้โหห้าสิบลูก เสียเลยอ่ะ ดูสองคนนี้ดิ โอ้โอ้ยอะไรเนี่ยรอหมดเวลาเหรอ โอ้ มันบอทหรือเป็นคนเนี่ย ไม่เดินหรือเนี่ยเหมือนรอหมดเวลาเลยอ่ะ ดูดิเต่ามันยังไม่ออกเลย โอ้ย ลำบากละ อืมกดไป กด มันก็หนาอยู่นะเอาไม่ลงอ่ะน่าจะไม่ลงพอดี โอ้เต่าเอ้ย โอ้ถ้าไม่ชนะนี่จะแบบหัวร้อนมากเลยนะเต่า เล่นอะไรไม่รู้นกยังได้เอ็มอ่ะขนาดท้ายเกมมันแบบงึกงึกงักเนี่ย ไอเอโร่ยังได้เอ็ม แต่ยังไงก็ชนะอยู่นะ